พึง
แต่ว่าฉันยังไม่อยากนอนเลย
อ้าวทำไมยังไม่อยากนอนนี่มันก็ดึกมากแล้วนะลำพึง
พี่ ฉันน่ะเป็นห่วงคนนั้นน่ะสิก็เขายังไม่หายดีเลยแล้วปล่อยให้เขานอนที่ห้องคนเดียวมันจะดีหรอ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกนะเราให้ยาเขากินแล้วนะให้เขาพักผ่อน
ก็ได้จ้ะพี่
แม่หมอจ๋าโอ้ยแม่หมอโอ้ยปวดจังเลยแม่หมอทิ้งได้ไงให้อยู่ที่ห้องคนเดียว
คุณ
อ่ะ
นี่
อ่ะ
ก็คุณน่ะเป็นผู้ชายคุณเป็นผู้ชายคนเดียวคุณก็ต้องอยู่คนเดียวสิ
อยู่ไม่ได
พวกฉันน่ะเป็นผู้ห้ญิง
ก็ป่วยขนาดนี้แผลขนาดนี้แม่หมอก็ต้องอยู่ดูแลใกล้ๆสิ
เออ เอาเป็นว่าคุณเดินมาถึงห้องฉันเนี่ยคุณเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นบ้างไหม
มันรู้สึกว่ามันปวดหัวมากเลย
ปวดหัวอ่ะปวดหัวปวดหัวจับท้องเอา
ปวดหัว แล้วก็ปวดท้องด้วย
เอาเอา
มัน เหมือนไข้ขึ้นด้วยอ่ะต้องอยู่ใกล้ๆแม่หมอแม่หมอต้องดูแลนะ
เอา
เออ
ลำพึง
เออ
จะดีเหรอ
ก็ เขายังไม่ดีขึ้นเลย
จะดีเหรอ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคุณเจ็บตรงไหนคุณก็บอกฉันเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เพชรเอาสมุนไพรมาเนี่ยฉันก็จะรักษาคุณได้เต็มที่
นี่มันก็มืดค่ำแล้วพี่ชายของลำพึงคงยังไม่กลับมาแล้วล่ะ นั้น ขออยู่กับลำพึงได้ไหม
คุณ
ขอนอนที่นี่เลยก็ได้
นอนที่นี่แล้ว
จะนอนที่นี่ได้ยังไง
จะนอนได้ยังไงแล้วคุณเป็นผู้ชายอ่ะ
เราเป็นผู้หญิง
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็อยู่กันตั้งสองคนเนี่ย
ถ้าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นคุณนอนที่นี่ก็ได้ค่ะ
จริงนะ
แต่ว่า
เดี๋ยวฉันนอน
ฉันก็อยู่กันสองคนมันไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่นอนด้วยลำพึง
ฉัตรแก้วพยายามอ้อนลำพึงแต่ลำพึงก็มีใจชอบฉัตรแก้วเหมือนกัน
ดูท่าทางคุณเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ดีสักกันหน่อยเลยเนี่ยอ๋อ
ฮะ
ลำพึงรู้ดีว่าเมื่ออยู่ใกล้กับฉัตรแก้วแล้วมีคีวามอบอุ่นมีความสุข
คุณ ทำดๆ
ประคองหน่อยต้องประคองต้องประคอง เงี้ย
ประคองทำไม คุณนั่งก็ได้ไหมนั่งไหม
ไม่นั่ง เมื่อใจเจอรัก เมื่อพบพักใจเพอ กอดหมอนยังนอนละเมอ ถึงเธอทุกวินาที ด้วยเหตุไฉน สี่ห้องใจของฉันดวงนี้ ยามใดเจอหน้าคนดี อยากเป็นคนที่รักเธอ
น้องหวั่นใจนัก คำเอ่ยทักษณา กับคำว่าฉันรักเธอ กลัวเจอคนไม่ จริงใจ เจ้าชู้ช้ำชองแรกเจอน้องก็มองว่าใช่ ถ้าหลงจนเจือเชื่อใจ หลอกคงตายนอนกินน้ำตา
น้องปุ๋ยแก้มใส ลองไหมใช้ความรู้สึก
มาพูดให้นึกความรู้สึกต้องทำแบบไหน
เมื่อใกล้ชิดกันมองตาฉันกอดกันไกลๆ
ไม่เอาอายเขาเขินอายรู้แล้วใจ คงพี่รักจริง น้องอ่อนต้องงอ พี่อย่าท้อทอดทิ้ง
สัญญาจากใจรักจริงมอบสิ่งสุขสันต์สดใส
อย่าเห็นนั้น อย่าให้น้องนั้นร้องไห้
จะมีแต่เจ้าจอมใจ ตลอดไปไม่มีเปลี่ยนแปลง
จริงหรือเปล่าเนี่ยฉันเป็นสาวบ้านนอกคุณเป็นใครฉันก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักคุณมาทำแบบนี้แสดงว่าคุณก็คงเจ้าชู้มาตลอดทางเลยใช่ไหม
ไม่ได้เจ้าชู้เนี่ยเพิ่งมาเจอกับลำพึงเนี่ยแหละก็หลงรักเลย
คุณจะมาหลงรักอะไร เราเพิ่งจะเจอกันแค่วันเดียวเอง
เมื่อใจเจอรัก เมื่อพบพักใจเพ้อ กอดหมอนยังนอนละเมอ ถึงเธอทุกวินาที ด้วยเหตุไฉน สี่ห้องใจของฉันดวงนี้ ยามใดเจอหน้าคนดี อยากเป็นคนที่รักเธอ
น้องหวั่นใจนัก คำเอ่ยทักษณา กับคำว่าฉันรักเธอ กลัวเจอคนไม่จริงใจ เจ้าชู้ช่ำชองแรกเจอน้องก็มองว่าใช่ ถ้าหลงจนเจือเชื่อใจ หลอกคงตายนอนกินน้ำตา
น้องปุ๋ยแก้มใส ลองไหมใช้ความรู้สึก
มาพูดให้นึกความรู้สึกต้องทำแบบไหน
เมื่อใกล้ชิดกันมองตาฉันกอดกันไกลๆ
ไม่เอาอายเขาเขินอายรู้แล้วใจ ของพี่ รักจริ ง น้องอ่อนต้องงอ พี่อย่าท้อทอดทิ้ง
สัญญาจากใจรักจริง มอบสิ่งสุขสันต์สดใส
อย่าเห็นนั้น อย่าให้น้องนั้นร้องไห้
จะมีแต่เจ้าจอมใจ ตลอดไป ไม่มี เปลี่ยนแปลง
ฉัตรแก้วนั้นหลงรักลำพึง ลำพึงก็รัก
นอนได้แล้วลำพึงดึกแล้ว
ฉัตรแก้วเช่นเดียวกัน
ไหนบอกว่ายังไม่หายดีไง
ก็เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเติมพลังนี่ไง
นี่
นอนได้แล้ว
เอาอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าคุณไม่หายดีคุณนอนพักที่ห้องฉันก็ได้แต่ว่า ก่อนจะรุ่งสางคุณต้องกลับไปที่ที่ของคุณเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่เพชรกลับมาและเห็นคุณอยู่กับฉันแบบนี้งานต้องเข้าฉันแน่ๆ
ใช่เดี๋ยวเป็นเรื่องแน่เลยลำพึง
ได้จ้ะแต่พอแบบ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นกลับห้องเลย
ได้จ้ะ
อย่าทำอะไรไม่ทำอะไรหรอกมีพี่อยู่
ฉัตรแก้วอ้อนลำพึงขอนอนในห้องร่วมด้วย ลำพึงก็ยินยอมด้วยความใจเสน่หา โดนัทครับ รับบทบาทเป็นเจ้าสมานครับซึ่งหลงรักลำพึงอยู่ เพียงข้างเดียว
ผมสมานเนี่ย แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับเธอไม่ชื่อว่าลำพึง เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเลยนะครับ ผมมาแอบรักเขามันอยู่นานแล้วแต่ไม่กล้าบอกรักเขาสักทีนึง วันนี้สมานตั้งใจนะครับที่จะมาบอกรักน้องเขา แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะรับรักผมหรือเปล่านะครับ
ด้วยความรักมหาลำพึงที่บ้าน เห็นหน้าต่างเปิดอยู่ แน่ใจว่าลำพึงอยู่ในบ้านแน่ จึงเดินเข้าไปใกล้ๆ
หน้าต่างเปิดอยู่ ลองขึ้นไปหาลำพึงดีกว่า
เดินเข้าไปถึงบ้านเปิดประตูครับ เห็นลำพึงนั้นอยู่กับผู้ชายแปลกหน้า
ลำพึง
เจ้าสมานหัวใจแทบหยุดเต้น รู้ตัวแล้วว่าขณะนี้เขาต้องกลายเป็นผู้ชายอกหัก ที่ความรักของเขานั้น ต้องกลายเป็นรักคุดซะแล้ว
ลำพึง แค่คนรักเธอ ไม่ใช่คนที่เธอรัก ทำใจแน่นหนัก ต่อใยรักไม่เคยว่างเว้น ขอเพียงวันหนึ่ง เธอซึ้งความดีที่เห็น เปิดใจให้เห็น ให้ฉันเป็นคนที่เธอรัก
ความรู้สึกของเขาได้เสียไป ในความรักที่มีอยู่
ดูหรือน้ำตาต้องมาไหลตก มันเจ็บในอก เหลือเอ่ย แม่ชมชะเลา เจ้ามาระเลย เลยไรคู่กันเอ่ยสนอง ใครจะห่วงใย มอบใจมาอยู่รับผมไปเป็นคู่ ประคอง
น้ำตาผู้ชายต้องไหลนองหน้าเพราะภาพตรงหน้านั้นเป็นภาพที่บาดใจ เขาจะทำไงครับ เดินจากไปด้วยความโศกเศร้า แต่กลับมามองอีกครั้งหนึ่งด้วยความอาลัยอาวรณ์ในความรัก แล้วก็เดินหายไปไม่มีคำพูด ความรู้สึกของเขาเจ้าเพชรกลับมาพอดี
เข้าป่าหาสมุนไพร ได้มาก็เพียงแต่นิดหน่อย แต่ก็คงจะพอที่จะประทังเจ้าหนุ่มคนนั้นได้ ว่าแต่ว่า เอ๊ะ รำพึงเป็นสาวเป็นนางอยู่ที่บ้าน ทำไมถึงเปิดประตูหน้าต่างไว้เช่นนี้ หรือว่า เกิดอะไรขึ้น
เมื่อน้องสาวอันตรายเปิดประตูเข้าไป เห็นอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าที่มารักษาตัว
รำพึง น้องชั่ว
เรียกน้องแล้วตบไปถึงดี
พี่เพชร
พี่เพชร
ด้วยความโกรธที่น้องสาวทำตัว
โอ๊ย พี่เพชร
ใช่ทำอะไรเนี่ยฮะ
ไม่เป็นผู้หญิง
พี่ฟังฉันก่อนนะ
หน้า ขาวเหมือนใหญ่ แต่ไรอย่างให้เขามาค้างเคียงคู่
เพชรฉันขอโทษนะ
ใจเย็นๆค่ะพี่เพชร
ไม่หวงความสาว ให้เขาสมสู่เพียงพี่ไม่อยู่ ที่ยาวน้องไม่รักนวลสงวนนาง ปล่อยเข้าใช้ ในทาง บนเทา
พี่เพชร
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น
พี่เพชร
ฮะ
พี่เพชรฉันขอโทษนะพี่นะ
ใจเย็นก่อนนะพี่เพชร ฟังครับ
มึงหยุดเลย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว คนนอกอย่างมึง จะได้เสนอปริปากเข้ามาไม่แต่คำเดียว เมื่อยามสิ้นพ่อสิ้นแม่ พี่สั่งพี่สอนเจ้านักเจ้าหนา ถึงแม้ว่าเราจะจน แต่สิ่งหนึ่งที่ลำพึง ที่เราควรจะมี นั่นคือการรักนวลสงวนตัว อย่าให้ตกเป็นขี้ปากชาวบ้านเขา แต่สิ่งที่เจ้าทำวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
พี่เพชร
พี่เพชร
ฉันขอโทษ ฉันมันเป็นน้องที่แย่ ฉันมันเป็นผู้หญิงใจง่าย แต่พี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำลงไป เพราะว่าฉันรักเขา
อะไรนะ เจ้ากล้าพูดคำว่ารักออกมาได้เต็มปาก ไม่ละอายบ้างหรือไงฮะลำพึง เจ้าเป็นสาวเป็นนาง กลับพูดคำว่ารักออกมาได้เต็มปากเต็มคำ แต่ต่างจากไอ้ชายคนนี้ มันเคยบอกคำว่ารัก ออกมาจะให้เจ้าได้ยินสักคำหรือยังฮะ
รักสิพี่เพชร ถ้าหากว่าพี่เพชรอยากจะได้ยินคำนั้น ข้าขอบอกตามตรง แล้วก็จากใจจริง ว่าข้าพเจ้าเองก็รักน้องสาวของพี่เช่นเดียวกัน
รักเหรอวะ มึงกล้าพูดคำว่ารักออกมาได้เต็มปาก มึงรักภาษาอะไรกัน มึงชื่อเรียงเสียงอะไรกูก็ไม่รู้จัก หัวนอนปลายเท้ามึงอยู่ไหนกูก็ไม่รู้ แล้วเช่นนี้ มึงจะมาบอกว่ารักน้องสาวกูได้ยังไงฮะ
ข้าต้องขออภัย
พี่เพชร
ที่ไม่ได้แนะนำตัวให้พี่เพชรพร้อมกับลำพึงได้รู้จัก แท้จริงแล้วข้าพเจ้าเองไม่ใช่ไพร่สามัญชนคนธรรมดา ข้าให้นามว่าฉัตรแก้ว เป็นโอรสของเสด็จพ่อฉัตรโมลี เจ้าของแผ่นดินที่ท่านยืนอยู่นี่
เป็นเจ้า
เจ้าเพชรรู้ความจริงว่าเป็นกษัตริย์มีท่าทีที่อ่อนลง
คุณเป็นเจ้าเหรอ
จากความโกรธนั้นกลายเป็นการนอบน้อม
ขอบใจมากนะ ทั้งลำพึง พร้อมกับพี่เพชร ทั้งที่ไม่รู้ว่าข้าเป็นใคร หัวนอนปลายเท้าข้าเป็นใครก็ไม่รู้แต่ก็ยังสู้สา รักษาข้าพเจ้าจนหายดี ข้าตั้งใจ จะพารำพึง ไปเป็นมเหสีภายในวังหลวงเทียบประที่คู่กับข้า ส่วนพี่เพชร ก็จะสบายไปตลอดชีวิต ไปเถอะ เดินทางเข้าวังหลวงกับข้าพเจ้านะพี่เพชรนะ
ก็หม่อมฉันขอพระทัยพระองค์มาก ที่พระองค์ทรงไม่รังเกียจน้องสาวก็หม่อมฉันลำพึง แม้ว่าลำพึงคนนี้จะเป็นเพียงสาวบ้านนอกคอกนา แต่ถ้าหากพระองค์รักมันจริงแล้วก็ พระองค์ไปเถิดพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันในเพชรคนนี้ขอใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เป็นหมอยาอยู่ที่นี่ไม่ขอติดตามลำพึงไปหรอกพระเจ้าค่ะ
พี่เพชร
ทำไมล่ะพี่เพชร
ไม่ได้ พี่เป็นพี่ชายคนเดียวของฉัน พี่จะให้ฉันไปแล้วพี่อยู่ที่นี่ ไม่เอาพี่ต้องไปกับฉันด้วย
ลำพึงลำพึง เจ้าฟังพี่ให้ดีนะ เราอยู่กันเพียงแค่สองคนในเมื่อตอนนี้เจ้ามีความสุขจะให้พี่ขัดขวางเจ้าไปทำไม
พี่ต้องไปกับฉันสิ
ฟังไว้นะลำพึง ในเมื่อเจ้ารักเขา เจ้าก็ควรใช้ชีวิตที่มีความสุขอยู่กับคนที่เจ้ารัก แต่ก็จำไว้เถิด ถ้าหากเจ้ามีความทุกข์เมื่อไหร่ บ้านหลังนี้ยังรอเจ้าอยู่เสมอ ส่วนพระองค์ฟังก็เหมือนฉันให้ดี ถ้าหากว่าลำพึง ต้องน้ำตาตกกลับมาแล้วล่ะก็ วันนั้นพระองค์กับก็เหมือนฉัน ได้เห็นดีกันแน่
ไม่ต้องห่วงนะพี่เพชรนะ
พี่ไปกับฉันเถอะนะ
เจ้าเพชรรักน้อง
พี่เพชร
ไปเถอะ
แต่เมื่อเป็นความสุขของน้องต้องตัดใจ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาเยี่ยมพี่เพชรบ่อยๆ
ต้องปล่อยน้องสาวไปมีความสุขของราชบุตรในวัง เรื่องราวเป็นไงต่อไปครับท่านผู้ชมครับ